เดือน ไม่ต้องมีหลักประกันการกู้นะครับระยะเวลาในการกู้เนี่ยไม่เกิน
ครับนี้ก็ขอ
3 ปีก่อนการชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ย
นำด้วยต้อนรับเข้าสู่
6 งวดแรกด้วย แต่เบื้องต้นเองนะครับในเฟสแรกเนี่ยเขาก็จะครอบคลุมนะครับในพื้นที่สีแดงเข้มก่อน
โรจน์ปลากัดปัตตานี Channel ครับเป็นช่องที่ผมจะเริ่มพัฒนาปลากัดสายพันธุ์ต่างๆ
6จังหวัดนะครับมีกรุงเทพมหานคร
แต่ผมจะเน้นอยู่
นนทบุรี
3 สายครับของผมก็นี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ซื้อมาจาก
สมุทรปราการและก็เชียงใหม่ ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ
ใน เน็ตครับก็จะมี
กู้ได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน
กาเล็กซี่
MyMo ของออมสินนะครับตั้งแต่วันที่
จะมี
13 พฤษภาคมเป็นต้นไป
กาเล็กซี่ครับกาเล็กซี่กาเล็กซี่
หลังจากนั้นเลยนะครับก็จะมีการขยายการบริการเนี่ยครอบคลุมลูกค้าในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ
กาเล็กซี่ แล้วก็ มุกทอง
ก็จะเริ่มเปิดให้บริการคือวันที่ 20 พฤษภาคมครับมาดูอีกหนึ่งแบงก์รัฐนะคะสำหรับผู้ประกอบการ SME โดยเฉพาะค่ะสำหรับ
จะมีมุกทองนะครับ มีมุกทอง แล้วก็อีกสายหนึ่งก็ multicolor
SME D Bank นะคะก็ขานรับนโยบายจากรัฐบาลนะคะในการยืดระยะเวลาการพักชำระเงินต้นออกไป
multicolor ก็ภาพก็จะเห็นไม่ค่อยชัดสักหน่อยครับเพราะว่าใส่น้ำหมัก เพื่อจะให้ปลาสดชื่นป้องกัน เชื้อโรคต่างๆอันนี้เป็นตัวเมียของ
ถึงสิ้นปี
multi ครับก็
2564 ก็คือ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ
ของผมก็จะมีสายของมีนเมืองเพชรแล้วก็ลุงยัน
ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะทางด้านคุณนาฏนารีรัฐปัตย์กรรมการผู้จัดการ
เมืองเพชรครับ ครับนี่ครับ
ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
ครับเดี๋ยวจะพาไปชม
หรือว่า SME D Bank นะคะก็บอกว่าตั้งแต่
ฟาร์มบ่อเพาะนะครับบ่อเพาะปลากัด จะมีบ่อเพาะด้วย อันนี้ก็จะเป็น ที่เพาะอย่าเป็นลูกๆครับยังไม่ได้ลอกทีครับ ครับ อันนี้เป็นน้ำหมัก จะใส่ใบสีเสียดหูกวางแล้วก็พวงตาลนะครับน้ำหมักก็มีการเป่าออกซิเจน ให้มันได้ อยู่ได้นานครับมีใส่เกลือด้วยครับ ครับ จะพาไปชม นี้ก็จะเป็นคอก multicolor ของมีน เมืองเพชร multicolor ครับนี่ multicolor จะ น้ำจะเข้มสักหน่อยมองไม่ค่อยเห็นตัวปลา ครับ multicolor เดี๋ยวกำลังจะลอกบ้างแล้ว ครับ multicolor แล้วก็ ต่อไป อันนี้ปลาก็กำลังเพาะอยู่ ครับหลายบ่อมากเลยอันนี้ก็กำลังเพาะอยู่ มือใหม่เพิ่งหัดเพาะครับ ครับเดี๋ยวไปดู ครับเดี๋ยว ขัดจังนิดหน่อย ก็ อันนี้เป็นคอก มุกทองมุกทอง แท็กซี่มุกทอง เยอะอยู่ ปลาใช้ได้อยู่ อันนี้เป็น ทองผสม multicolor มุกทอง นี่อันนี้พ่อก็อันนี้พ่อปลา ครับ อันนี้มุกทองมันป่วยนี่ปลาป่วย ครับ